好き好きすふわふわふこんな気持ちメロメロディー。
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Melody Week นะคะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับ My Melody Week ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับ Sanrio Character Week เนี่ยเบสตั้งใจจะทำติดกันทั้ง 6 สัปดาห์เลยนะคะ แต่เบสรู้สึกว่าถ้าหากว่าเบสทำติดกันเลยโดยที่ไม่มีคอนเทนต์อื่นแทรกเนี่ยมันจะทำให้ช่องของเบสดูน่าเบื่อมากๆเลย เบสก็เลยตัดสินใจว่าสำหรับ character ต่อไปที่เบสจะมาทำเนี่ยเบสจะปัดไปเดือนหน้าแล้วก็ character ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะปัดไปอย่างละเดือนอย่างละเดือนนั่นหมายความว่า Sanrio Character Weeks ของทางช่องเบสเนี่ยจะมี 1 เดือนต่อ 1 ครั้งค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเบสก็จะมารวบรวมคอลเลกชันของ Mymelodyxkloset ให้ดูกันนะคะคอลเลกชันนี้เนี่ยเป็นคอลเลกชันที่ออกมาเมื่อปี 2016 นั่นเองค่ะ ตอนออกมาใหม่ๆเนี่ยเบสมีความรู้สึกกับคอลเลกชันนี้ว่ามันไม่สวย เนื่องด้วยเบสเป็นคนไม่ค่อยชอบสีเขียวแล้วก็สีฟ้าเท่าไหร่ แต่ปรากฏมวลรวมของคอลเลกชันนี้มันออกเป็นสีเขียวๆฟ้าๆนะคะ แต่สุดท้ายพอเบสเนี่ยได้ลองไปใช้เจ้าตัวคอลเลกชันนี้ขึ้นมาจริงๆเนี่ยเบสกลับรู้สึกชอบแล้วก็สะสมได้เยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของคอลเลกชันนี้เนี่ยเบสมีทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกันนะ ก็จะมีตัวกระเป๋าเป้ที่เบสใช้ไปเรียนนะคะ กระเป๋าสะพายใบปัจจุบันของเบสค่ะ ซองใส่ปากกาดินสอนะแบบแบนๆกระเป๋าดินสอนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีตัวสมุดแล้วก็จะเป็นตัวแฟ้มนะคะ ซึ่งก็แปลกใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมความรู้สึกแรกที่เห็นเนี่ยกลับไม่ชอบแต่พอใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยกลับชอบคอลเลกชันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันก่อนเลยละกันนะคะสำหรับตัวแรกนะคะเป็นตัวกระเป๋าเป้ Mymelodyxkloset ตัวนี้เนี่ยเบสซื้อมานะคะในราคา 2,200 บาทนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยราคาเต็มเท่าไหร่ไม่ทราบนะ แต่ตอนเบสซื้อเนี่ยมันลดราคานะสำหรับกระเป๋าเป้เบสใช้สำหรับการสะพายไปเรียนด้วย ซึ่งตอนนี้เนี่ยเบสเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านก็ไม่ค่อยได้ใช้กระเป๋าเป้ก็จะเก็บเอาไว้ในชั้นนะคะ ก็รักษาไว้อย่างดีเลย จะใช้อีกทีก็ตอนไปสอบนะ แต่ว่าจะไม่ใช่เป็นตัวกระเป๋าเที่ยวนะคะ กระเป๋าที่เบสเอาไปท่องเที่ยวด้วยเนี่ยจะเป็นอีกใบหนึ่งนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นสีแบบอ่อนๆหน่อยค่อนข้างจะเลอะง่ายค่ะ เบสก็เลยจะไปใช้อีกตัวหนึ่งมากกว่าค่ะ ก็น่ารักมากๆเลยนะสำหรับกระเป๋าเป้ใบนี้ ข้างในนะคะเขาก็จะเป็นเหมือนกับตัวกระดุมนะ เป็นกระดุมเปิดนะคะ เปิดเข้าไปข้างใน ข้างในเนี่ยมันจะกว้างพอสมควรนะคะ สามารถใส่หนังสือเรียนได้ แล้วก็จะมีตัวซิปข้างในแบบนี้นะ ข้างนอกจะมีช่องหลายช่องมากๆเลย ตัวนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะคะ แต่ข้อเสียของเขาเนี่ยคือมันจะไม่มีซิปปิดเนี่ย เราจะใช้ระบบการรูดแทนนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้ของข้างในยับได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ตัวต่อไปเบสขออนุญาตพามาดูตัวกระเป๋าสะพายของเบสใบปัจจุบันก่อนละกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเบสซื้อมาในราคาแบบลดราคาแล้วจะเหลือประมาณ 1,700 กว่าบาทนะคะสำหรับตัวกระเป๋าใบนี้นะ ก็จะเป็นกระเป๋าสะพายใบค่อนข้างจะใหญ่เลยนะ ใหญ่เลยแหละ สามารถใส่ของได้เยอะมากนะคะ ช่องแรกเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับ สำหรับใส่ของเล็กๆอะค่ะ ของที่แบบอาจจะตกง่ายอะไรแบบเนี้ยก็ใส่ช่องนี้ก็ได้นะ แล้วก็ข้างในเนี่ยเขาจะมีช่องแบบแยกหลายช่อง <laughs> แอบรกนิดนึงนะคะ จะมีซิปข้างในแล้วก็จะเป็นช่องแบบนี้เบสก็ใส่พวกกระเป๋าสตางค์กุญแจรถกระดาษทิชชู่เอาไว้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไว้สำหรับเบสพกพาไปไหนนะ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีซิปอีกอันหนึ่งด้วยนะ ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะเลอะยากนะคะ เว้นแต่แบบกรณีแบบใส่ยีนแล้วสียีนตกใส่นะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะทำให้กระเป๋าเนี่ยเลอะหรือเปล่า แต่ว่าลักษณะการใช้งานของเขาแล้วเนี่ยที่เบสใช้มาค่อนข้างจะนานเนี่ยก็ค่อนข้างจะรับประกันได้ว่าตัวนี้เนี่ยโอเคนะคะ แล้วก็มันเหมือนกับกันน้ำเล็กๆด้วยนะ เพราะว่าเวลาน้ำกระเด็นใส่ก็จะไม่เลอะข้างในค่ะ ตัวต่อไปจะเป็นตัวกระเป๋าดินสอนะคะ กระเป๋าดินสอเบสซื้อมาในราคาที่เขาลดราคาเหลือประมาณ 600 กว่าบาทนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย มันจะมีไซส์เล็กด้วยนะ อันนี้เวลาใครไปซื้อเนี่ยจะต้องแยกให้ดีๆนะคะ ไซส์ใหญ่ตัวนี้เนี่ยจะสามารถใส่ดินสอปากกาได้สำหรับ กล่องดินสอใบนี้เนี่ยเบสใช้มาไม่นานนะคะ เพราะว่าเบสไปเจอใบใหม่แล้วเบสก็เลยใช้ใบใหม่เลย ใบนี้ก็เก็บเอาไว้สำหรับใส่พวกไฮไลท์ใส่สีนะคะ เวลาอยู่ที่บ้าน ข้างในก็กว้างพอสมควรนะคะ แต่ว่าไม่มีช่องแยก อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียของเจ้าตัวกระเป๋าดินสอของ Mymelody Kloset เลยนะ ต่อไปก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้เนี่ยคือใหญ่มากเลยนะ ใหญ่ขนาดว่าใส่สมุดได้เล่มหนึ่งเลยนะคะสำหรับตัวเนี่ยลองเทียบกับสมุดดูนะคะ เป็นกระเป๋าใส่ดินสอปากกาใบใหญ่เลยนะของ Mymelody Kloset เหมือนกัน ตัวนี้เนี่ยเบสซื้อมาในราคาที่เขาลดราคานะคะ รู้สึกจะเหลือ 129 บาทนะ ถ้าเบสจำไม่ผิดนะคะ ข้างในก็ปัจจุบันนี้เบสใส่พวกกระดาษโน้ตเอาไว้นะคะ กระดาษโน้ตที่มันไม่ค่อยเป็นสัดส่วนอะที่เป็นแบบว่าน้องๆ FC ให้หรือว่ากระดาษโน้ตที่เบสฉีกออกมาจากเล่มแล้วไม่สามารถเก็บเข้าไปในเล่มได้เนี่ย เบสก็จะมารวบรวมอยู่ในนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ก็ลายเขาก็จะเป็น Mymelody Kloset นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวสมุดโน้ต สมุดโน้ตตัวนี้เนี่ยเบสซื้อมา 300 กว่าบาทอะค่ะ น่าจะ 350 หรือ200 กว่าบาทหรือ 300 กว่าบาทเนี่ยเบสก็จำราคาไม่ได้แม่นนะคะ มันจะเป็นคอลเลกชันแบบ limited อะเพราะว่าพอเขาผลิตออกมาแป๊บหนึ่งเนี่ย ก็จะหาซื้อค่อนข้างยากแล้วนะคะ ลายข้างในก็จะเป็นลายสีๆแบบนี้นะ น่ารักนะคะ ลายเส้นก็จะเหมือนกันทุกหน้าเลยนะ เป็นสมุดห่วง ก็สวยงามนะคะ เก็บรักษาค่อนข้างง่าย เพราะว่าเขาจะมีสายรัดเป็นรูปดอกไม้ให้ด้วยนะสำหรับตัวนี้ น่ารักมากเลยนะคะ และอันสุดท้ายนะคะ ตัวแฟ้มรูด ตัวนี้เนี่ย เบสซื้อมาแทบจะเรียกว่าซื้อมาสะสมนะคะ เพราะว่าแทบไม่ได้ใช้งานเลยสังเกตว่ามันใหม่มากเลยนะ ตัวนี้เนี่ยเบสสั่งออนไลน์มานะคะ ในราคา 250 บาทนะ ก็ตัวนี้เนี่ยตอนแรกจะไปดูที่ช็อปปรากฏว่าที่ช็อปหมดเกลี้ยงเลยนะคะ มันจะเป็นแฟ้มขนาด F4 แล้วก็จะมี 2 ช่องด้วยกัน ช่องใหญ่กับช่องเล็กนะคะ ก็ สวยงามนะ ดูลายเขาก็น่ารัก อันนี้เนี่ยเบสสั่งมาเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเบสมีเป้ Mymelody Kloset เบสมีกระเป๋าดินสอ Mymelody Kloset นะคะ เบสก็เลยซื้ออันนี้มาด้วยเพราะว่าเวลาแบกไปเรียนที่เนด้วยเนี่ยมันจะได้เข้ากับเซตของที่เราแต่งตัวเซตที่เราแบบว่าแบกกระเป๋าแบกอะไรไปอะค่ะ จะได้สีมันจะได้ดูเป็นแบบแนวเดียวกันหมดเลยค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับคอลเลกชันของ Mymelody Kloset ในคลิปนี้นะคะ เบสลืมบอกไปนะคะว่าสำหรับคอลเลกชันนี้แล้วเนี่ยเขาทำออกมาร่วมกันระหว่าง Sanrio Mymelody นะคะกับแบรนด์ที่ชื่อว่า Kloset นะคะ ถ้าหากว่าใครเนี่ยไปตามเซ็นทรัลแล้วเคยเจอบูธของ Kloset แล้วเคยเข้าไปดูเนี่ยจะทราบว่ากระเป๋าของ Kloset เนี่ยเขาจะทำออกมามีเอกลักษณ์สวยงาม แล้วก็เอาใจวัยรุ่นได้ดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยพอทำออกมาเป็นลายสไตล์ของ Kloset แต่ว่าเป็นลายของ Mymelody แล้วเนี่ยสวยงามมากๆเลยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะเบสต้องขอตัวลาไปก่อนกับ week ของ Mymelody ตลอดสัปดาห์นี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในประมาณเดือนหน้านะคะ ดูว่าเบสจะยกตัวละครตัวไหนออกมารีวิวอีกค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเบสด้วยนะคะ